เราจะเจอกันที่นี่ทุกวันอังคารนะคะ วันอังคารนี้เป็นวันอังคารที่สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตลาดนัดที่นี่มีทุกวันอังคาร และพุธนะคะ วันอังคารก็เป็นวันซื้อทั้งวันเลย วันพุธก็เป็น วันพุธเป็นวันออกนะคะ หรือ ใครไม่สะดวกก็มาวันพุธก็ได้ แต่ต้องมาต้องตอนช่วงเช้านะคะ อ่า วันนี้เป็นวันฝนตก ฝนตกมากมายเลย ฝนตกตั้งแต่เช้านะ จนถึงตอนนี้ นะคะ อ่า ตอนนี้ก็ยังตก ตกอยู่ ขณะที่เราไลฟ์สดก็ไม่รู้ว่าเราจะไลฟ์ถึงไหนนะคะ เพราะว่า ถ้าฝนตกแรงๆเราก็